ถ้าเราจะเปรียบเทียบสงครามการค้าครั้งนี้นะครับเป็นเหมือนกับเวทีมวยเนี่ยก่อนอื่นเราคงจะต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนทำให้เกิดแมตช์หยุดโลกนี้ได้ และงานนี้ใครเป็นคนเปิดก่อน และเปิดก่อนจะได้ปูดไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ
OopsInsight เบื้องลึกชวนอุ๊บที่ไม่อยากอุบไว้คนเดียว
เรื่องราวมันเริ่มต้นตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยชนะการเลือกตั้งและกลับมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอีกครั้งในปี 2024 ครับ ซึ่งทรัมป์เนี่ยก็เพิ่งเข้ารับตำแหน่งในเดือนมกราคมปี 2025 นี้เอง แต่จากประสบการณ์เนี่ยที่เขาเคยเผชิญหน้ากับจีนมาแล้วในด้านการค้า ในตอนที่เขาเนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีในสมัยแรกเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเข้าใจจุดอ่อนและจุดแข็งของคู่เจรจาดี และนั่นทำให้เขาเนี่ยส่งสัญญาณเป็นนัยๆแล้วตั้งแต่ช่วงที่เขาหาเสียงว่าเขาจะกลับมาผลักดันนโยบาย America First อย่างเต็มรูปแบบ และในที่สุดหมัดแรกก็ถูกปล่อยออกมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่ผ่านมา เมื่อทรัมป์เนี่ยประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนในอัตราเฉลี่ย 20%และเพิ่มต่ออีกเป็น 34% เดือนเมษายนของปีเดียวกัน และนั่นทำให้สินค้าของจีนที่ส่งออกไปสหรัฐเนี่ยต้องเสียภาษีรวมสูงแล้วถึง 54%ซึ่งนั่นเนี่ยเป็นอัตราที่สูงมาก และแน่นอนว่านั่นจะต้องส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของสินค้าจีนในตลาดสหรัฐอย่างมีนัยสำคัญซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐในยุคของทรัมป์เนี่ยก็ไม่ได้ออกมาตรการกดดันเฉพาะประเทศจีนเท่านั้น แต่ยังประกาศเก็บภาษีพื้นฐาน 10%กับสินค้านำเข้าทุกประเทศทั่วโลก และเก็บภาษีต่างตอบแทนเพิ่มเติม กับประเทศที่สหรัฐมองว่าพวกเขาขาดดุลการค้า และเหตุผลที่ทรัมป์ใช้ในการขึ้นภาษีในครั้งนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังประสบปัญหาขาดดุลการค้ากับหลายประเทศ โดยเฉพาะกับประเทศจีนที่มีมูลค่าสูงถึง 2.95 แสนล้านดอลลาร์ หรือจะกับสหภาพยุโรปที่สูงถึง 2.35 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงเม็กซิโกและเวียดนามอีกกว่าหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ในมุมมองของทรัมป์เนี่ยเขามองว่านี่คือการปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ และแก้ไขปัญหาขาดดุลการค้าที่เกิดจากการค้าที่ไม่เป็นธรรมตามวิสัยทัศน์ America First ของเขา และแน่นอนว่าประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็ไม่รอดเช่นกัน เพราะว่าถูกสหรัฐเนี่ยเรียกเก็บภาษีเพิ่มอีก 36% เนื่องจากสหรัฐขาดดุลการค้ากับไทยประมาณ 3.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐคราวนี้เราจะกลับมาดูที่ฝั่งของจีนกันบ้าง ว่าการโต้กลับของมังกรจีนเนี่ยมันมีหมัดเด็ดอะไรบ้าง หลังจากที่โดนหมัดหนักจากฝั่งสหรัฐยักษ์ใหญ่ไปแล้วเนี่ยทางจีนเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉย เพราะทางจีนเนี่ยสวนกลับด้วยหมัดหนัก 2 ดอกติดทันที ด้วยมาตรการที่มีผลกระทบรุนแรงไม่แพ้กัน หมัดสวนดอกแรกเนี่ยจีนตอบโต้ด้วยการประกาศเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น 34% ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่เท่ากันกับที่สหรัฐเนี่ยขึ้นภาษีกับจีน โดยที่มุ่งเป้าไปที่สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมจากสหรัฐซึ่งเรียกได้ว่านี่เป็นฐานเสียงสำคัญของทรัมป์เลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่านี่คือการสวนหมัดแรกแบบประกาศว่าก็มาดิครับ ต่อยมาต่อยกลับนะครับ แต่แค่นั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่พอครับ เพราะจีนยังแอบมีการปล่อยหมัดแยบเบาๆ ด้วยการยื่นฟ้องต่อองค์กรการค้าโลก หรือ WTO ในกรณีของการกำหนดภาษียังไม่เป็นธรรมของสหรัฐอีกด้วย แต่สวนไปแค่นี้เนี่ยจีนก็รู้ว่ามันไม่ระคายผิวของฝั่งอเมริกาหรอก พวกเขาจึงปล่อยหมัดเด็ดที่หวังจะเสยคางน็อกฝั่งอเมริกา และต้องบอกเลยว่าหมัดเด็ดนี้เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายลับของจีนเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็คือการระงับการส่งออกแร่หายาก จีนได้มีการควบคุมการส่งออกแร่หายากกว่า 25 ชนิด โดยเฉพาะการส่งออกไปยังสหรัฐจะถูกระงับในทันที แร่หายากเหล่านี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูง ตั้งแต่สมาร์ทโฟน รถไฟฟ้า ไปจนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย จีนมองว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจต่อรองอย่างมากในเรื่องนี้ เพราะแร่หายากของโลกเนี่ยมากกว่า 70% ถูกส่งออกจากประเทศจีนซึ่งผลกระทบที่อเมริกาจะโดนแน่ๆเลยเนี่ยมันก็คือกลุ่มแร่หายากทั้ง 7 ชนิดที่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมหลักของสหรัฐ อย่างอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และสมาร์ทโฟน อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า อุตสาหกรรมการแพทย์ รวมถึงอุตสาหกรรมการบินและอวกาศและพลังงานสะอาด ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือหมัดหนักที่ส่งผลกระทบระยะยาวต่อความสามารถในการแข่งขันของสหรัฐ และนั่นยังส่งผลให้กระบวนการผลิตทั่วโลกเนี่ยเกิดความปั่นป่วน เพราะเมื่ออุปทานลดลง แต่อุปสงค์ยังคงสูงขึ้น ราคาแร่หายากในตลาดโลกเนี่ยจึงพุ่งขึ้นสูงมากกว่า 300% ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงของสหรัฐที่ต้องพึ่งพาแร่หายากเหล่านี้เนี่ยจึงได้รับผลกระทบอย่างหนัก การที่จีนออกมาตรการเหล่านี้เนี่ยเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณว่าเรามีเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่ทรงอานุภาพไม่แพ้สหรัฐ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือจีนอาจจะยังมีหมัดเด็ดทางการค้าอื่นๆอีกที่ยังไม่ได้นำมาใช้ และแน่นอนว่าเจอแบบนี้ไปมีหรือโดนัลด์ทรัมป์จะอยู่เฉยๆ ฝั่งอเมริกาก็ออกมาสวนหมัดด้วยการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนในอัตราที่สูงถึง 104% ในวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา แต่ก็นั่นแหละครับ ในเมื่อคุกวงในกันมันนัวขนาดนี้แล้ว มีหรือพี่จีนจะยอมง่ายๆ เพราะว่าเขาออกมาสวนหมัดกลับในทันควันในวันที่ 10 เมษายน ด้วยการขึ้นอัตราภาษีอเมริกาที่จากเดิม 34% เนี่ยไปที่ 84% โดยที่โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนเนี่ยหรือหลินเจียน กล่าวว่าสหรัฐยังคงใช้ภาษีกับจีนอย่างเกินเลย และก็เป็นไปตามคาด เมื่อจีนแสดงท่าทีที่แข็งก้าวและออกหมัดสวนกลับแบบนี้ ทรัมป์ก็ยังคงความ aggressive ด้วยการออกหมัดสวนต่อทันควัน ชนิดที่ทำให้พอดแคสต์นี้เนี่ยต้องปรับสคริปต์เป็นรอบที่ 3 เลยครับ ทรัมป์ออกมาประกาศระงับการเก็บภาษีสูงกับประเทศอื่นๆ เป็นเวลา 90 วัน ยกเว้นประเทศที่ตอบโต้สหรัฐด้วยภาษีศุลกากรเพิ่มเติม รวมถึงยังเล็งหมัดหนักๆ ไปที่จีนด้วยการเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยขึ้นไปอีก ที่จากเดิมเนี่ยสูงถึง 104% แล้ว ไปเป็น 125% โดยให้เหตุผลว่าจีนเนี่ยแสดงการขาดความเคารพต่อตลาดโลก ไล่เรียงมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยแมตช์นี้เนี่ยคู่ชกสองพี่ใหญ่คุกวงในใส่กันนัว ด้วยสงครามภาษีกันแบบว่าไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีบทสรุปที่แน่นอนว่าสงครามภาษีครั้งนี้เนี่ยจะไปจบที่ตรงไหน เพราะนี่คือการขึ้นภาษีซัดใส่กันมาเนี่ย3วันติดๆไปแล้ว และจากเหตุการณ์ที่เราไล่เรียงกันมาทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้สงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยยกระดับสู่จุดที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว การเผชิญหน้ากันทางเศรษฐกิจครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่เกมการต่อรองทางการค้า แต่มันยังสะท้อนถึงการต่อสู้เชิงอำนาจในระดับภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสองมหาอำนาจที่กำลังแข่งขันกันเพื่อครองความเป็นผู้นำในศตวรรษที่ 21 โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต่างใช้วาทกรรมว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่เป็นธรรมทางการค้า ทรัมป์กล่าวหาจีนว่าขาดความเคารพและเอาเปรียบสหรัฐ ในขณะที่จีนก็มองว่าการกระทำของสหรัฐเนี่ยเป็นการรังแกและการกลั่นแกล้ง ด้าน WTO หรือองค์กรการค้าโลกเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าการค้าระหว่าง2ประเทศนี้เนี่ยอาจลดลงได้ถึง 80% เลยทีเดียว หากพี่ใหญ่ทั้งสองยังคงซัดกันนัวแบบไม่มีท่าทีว่าจะเจรจากันแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ การที่ทรัมป์เนี่ยปรับยุทธศาสตร์ใหม่ด้วยการระงับการขึ้นภาษีสูงกับประเทศอื่นๆเนี่ยก็อาจจะช่วยลดความรุนแรงของผลกระทบในภาพรวมได้สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยกำลังเผชิญความท้าทายในฐานะประเทศที่พึ่งพาการค้าระหว่างประเทศสูง ซึ่งก็มีทั้งสหรัฐและจีนเป็นตลาดส่งออกสำคัญ ผู้ส่งออกไทยเนี่ยจำเป็นต้องปรับตัวตามความผันผวนของห่วงโซ่อุปทานโลก ด้วยการกระจายความเสี่ยงไปยังตลาดอื่นๆ และปรับโมเดลธุรกิจให้ยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเนี่ยวิกฤตนี้ก็อาจจะสร้างโอกาสในการดึงดูดการย้ายฐานการผลิตจากจีนเนี่ยมายังประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน บริษัทข้ามชาติจำนวนมากเนี่ยกำลังพิจารณาว่าจะย้ายหรือกระจายฐานการผลิตเนี่ยออกจากจีน เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีนำเข้าสูง ซึ่งประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีศักยภาพในการรองรับการลงทุนเหล่านี้ได้เช่นกัน แต่การจะทำแบบนั้นเนี่ยก็อาจหมายความได้ว่าไทยเรากำลังเข้าข้างอเมริกามากกว่าหรือเปล่า เพราะก็ต้องไม่ลืมว่าไทยเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีทางการค้ากับจีนเช่นกันทำให้เรื่องนี้เนี่ยเราต้องไปจับตาดูต่อไปว่ารัฐบาลของไทยเราเนี่ยจะ balance ตัวเองยังไงในสถานการณ์นี้ ท้ายที่สุดนี้สงครามการค้าครั้งนี้อาจจะไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงเลยก็ได้ แต่ที่มันมีแน่ๆแล้วเนี่ยก็คือความสูญเสียทางเศรษฐกิจทั้งสองฝ่าย รวมถึงผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจโลก เพราะในภาพรวมเศรษฐกิจโลกเนี่ยตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงที่มีความไม่แน่นอนสูงมาก นักลงทุนและผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยต่างกังวลว่าสงครามการค้าจะทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้น เงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้น และการเติบโตทางเศรษฐกิจจะชะลอตัว ซึ่งถ้าหากเรื่องนี้ยืดยื้อต่อไปเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่าเรากำลังจะเข้าสู่ยุคของการถดถอยทางเศรษฐกิจ และนี่คือ OopsInsight กับประเด็นเบื้องลึกศึกชิงเจ้าสังเวียนการค้าที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับเศรษฐกิจโลก ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า
OopsInsight เบื้องลึกชวนอุ๊บที่ไม่อยากอุบไว้คนเดียว